สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ทุกคนในตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่า สัญญาณที่รู้สึกในตอนนี้เวลานี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ใครกำลังจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ใครกำลังติดต่อมาหาคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ Love Unconditional Love อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ Phoenix การ Renew การตื่นรู้การเติบโตพลังงานภายในสู่การฮีลใจ การหวนกลับมาหาใครอีกครั้ง หวนกลับมาหาใครบางคนอีกครั้ง Wedding Rings หวนกลับมาปรับความเข้าใจ การสื่อสารการพูดคุยการติดต่อ หรือคนโสด คุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เป็นความรักนิรันดร์ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ เดทออนไลน์ คุณกำลังมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นเดทออนไลน์ที่แบบได้คุยกันในออนไลน์นะคะ ได้มีใครที่เข้ามาคุยเปิดทางเปิดใจให้ได้คุยให้ได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆ สร้างมิตรภาพใหม่ๆ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของความรักนิรันดร์ความรักที่เป็น คนที่จงรักภักดีในความรักความผูกพันในความรัก ความรักที่ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันความรักที่กำลังจะหวนกลับมาถึงแม้จะมีอะไรกันก่อนหน้านี้ที่มี พลังงานของความไม่เข้าใจหรือความดราม่าเกิดขึ้น จะได้ต่อเรือเหมือน เป็นการ grow เติบโตพลังภายในเพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานของความสัมพันธ์ในการกลับมาเป็น process ของความสัมพันธ์ก้าวเข้าสู่รักนิรันดร์ของคนทั้งสองคน ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ ทุกคนเชื่อไหมว่าก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอนี้มีพลังงานของความคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะคะ มันเป็นพลังงานของความคิดถึงการรอคอย ความคิดถึงล้วนๆเลย looking at picture missing you นะคะ ใครบางคนที่เขารู้สึกถึงการ return กลับมาหาคุณอีกครั้ง ใครบางคนที่กำลังผูกพันกับคุณกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนที่ จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ ใครบางคนที่เป็นความรักครั้งใหม่ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของทุกๆคนในอนาคตอันใกล้นี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้นี้ คุณกำลังที่จะได้เฉลิมฉลองกับความสุขนะคะ กับงานสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงนะคะ หรือว่ากำลังได้รู้จักกับใครบางคน Twin Flames ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมา เพราะว่า Phoenix ขึ้นคู่กับพลังงานของ Twin Flames ตื่นรู้แล้วพลังงานของ Twin Flames แล้วเป็น New Past ใหม่ๆ New Beginning ใหม่ๆของ Twin Flame ที่จะได้ Union กลับมาอีกครั้งจริงๆนะคะ หรือคุณกำลังได้พบเจอพลังงานของ Twin Flames หรือคนโสดคุณจะได้เจอใครที่ในงานสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริง หรือคุณกำลังที่จะเหมือนได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนที่แบบพาคุณเข้าสู่สังคม เปิดเผยตัวตน เปิดเผย ในขั้นตอนต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็น process ในความสัมพันธ์ progressing positive mindset manifest gratitude คุณได้รับพรจาก Divine Universe ได้รับพรจากพระเจ้านะคะ ที่นำพาความรักครั้งนี้มาให้กันและกัน เหมือน Timing Divine กำลังบอกถึงพลังงานบวกของความรักความสัมพันธ์ที่สะท้อนถึงคุณค่า สะท้อนคุณค่าการเติบโต สะท้อนในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิต สะท้อนตระหนักถึงความเรียบง่ายในความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่ได้ยินในสิ่งที่รู้สึก ใครที่เข้ามาคุยตอนนี้ต้องบอกว่าปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ คุณกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่ค้นหาเชื่อมโยงกับเขาหรือเธอคนนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ได้เห็นหน้าในโลกออนไลน์หรือว่าพลังงานความรักใหม่ๆ ห้ามเชื่อใจห้ามไว้ใจใครง่ายนะคะ โอกาสกำลังจะมาถึงคืนเดียวไม่สามารถทำให้เราเห็นความรักนิรันดร์ได้ทุกอย่างต้องใช้เวลา และเหมือนกับว่านี่คือกระจกสะท้อนถึงกันและกันสู่ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดการไว้ใจและเชื่อใจเคารพถึงกันและกัน คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพันระดับที่คุณปล่อยละวางอีโก้ในพลังงานของตัวเองได้ก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่งดงามมากๆ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบจะถูกคิวนะคะ ถูกได้หวนกลับมาสู่การมั่นหมายในความรักความสัมพันธ์นั่นเอง สวยงามมากๆ เห็นไหมคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้มาดูนะคะว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ นี่คือรักแท้ นี่คือ the one นี่คือการแต่งงานมั่นหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ The Empress แล้วก็ Ace of Pentacles มาดูว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้กำลังจะเกิดอะไรกับความรักความสัมพันธ์ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งใดที่คุณจะต้องรู้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมาดูค่ะ ตื่นเต้นแทนทุกคนนะคะ เหมือนกับว่ามันลุ้นๆอะ มันลุ้นๆนะคะ King of Pentacles สวยงามมากๆ ว้าว Ace of Pentacles เกิดขึ้นอีกครั้ง ต้องบอกว่าต้องนำไพ่ออกมาแล้วล่ะนะคะเพราะว่าเห็น 2-3 ครั้งขนาดนี้ ทุกคน King of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครที่มาพร้อมกับการ support offer ดูแลคุณตลอดทั้งชีวิต หรือใครคนนี้เป็นรักแท้ของคุณ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตของคุณที่คุณรอคอย เป็นคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนที่เคารพคุณให้เกียรติคุณรักคุณไม่ว่าหนทางระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้มุ่งมั่นจริงจังไม่มีอะไรมากีดขวางความรักระหว่างคุณและเขา คุณกำลังได้รับของขวัญการ support offer หรือว่าได้พบเจอคนนี้ราวกับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะคะ อาจจะเป็นการพบเจอกันในงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้หรือว่าการได้พบเจอกับใครที่แบบ อยู่ในห้วงช่วงเวลาของ ออนไลน์ก็ตาม แต่คนคนนี้มองหลักการแล้วก็ความสัมพันธ์แบบจริงจัง ไม่ได้เล่นๆ ไม่มีความเพ้อฝัน มองความเรียบง่ายในความสัมพันธ์ มองความเป็นจริงความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ แล้วก็มองการเติบโตความสัมพันธ์แบบเหมือนการได้ที่แบบเหมือนเขาแบบสมมติว่าเขา เป็นนักการตลาดนักลงทุนหรือว่าเป็นธุรกิจหนุ่มธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ว่าการมองในความสัมพันธ์เขามองว่าเป็นการถ้าได้เจอกับคนนั้นแล้วนะคะถ้าเขาได้เจอเขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องลงทุนยังไงกับความสัมพันธ์ ลงทุนที่จะ ใช้เวลาหรือว่าเรียนรู้กับคุณยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้มีความมุ่งมั่น และก็มีความดื้อมีความอีโก้ในตัวเอง แล้วก็มองทุกอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่เขา control หรือว่าเขาจะต้องแบบ มองความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ที่แบบไม่เร่งรีบร้อนในความสัมพันธ์และไม่เพ้อฝันด้วยนะคะ รักเดียวใจเดียวมากๆเลยกำลังเดินทางมาหาคุณกำลังอยู่ในหนทางระหว่างการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ คนคนนี้แน่นอนค่ะจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเอง หรือว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดูเดิมๆซ้ำๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนี้ แต่จริงๆแล้ว คนคนนี้ชอบเซอร์ไพรส์ชอบทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประหลาดใจ แล้วก็ชอบทำอะไรที่แบบ ความเรียบง่ายความง่ายๆนะคะ ที่แบบว่า คือเดิมๆซ้ำๆ ดูน่าเบื่อแต่ว่ามั่นคงรักเดียวใจเดียวมากนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ แล้วก็ให้เกียรติคุณมาก ว้าว King of Pentacles คนคนนี้มีฐานะดีนะคะ มีเสถียรภาพในด้านของการเงินที่ดี หรือว่าเป็นคนที่มั่งคั่งมั่นคงประสบความสำเร็จ success ร่ำรวยเลยจริงๆ หรือถ้าไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งขนาดนั้น ก็เป็นคนที่ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ ไม่ได้โหยหาขาดความสุขใดๆเลยทีเดียว อาจจะชอบธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็อายุมากกว่าคุณมากๆไลฟ์สไตล์วินเทจ friendly ดูดีมีเสน่ห์ ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอ The Devil ว้าว คนคนนี้มีความเซ็กซี่นะคะ มีความเซ็กซี่ มีความแบบ 18 บวกนะคะทุกคน ก็คือคุณและเขาจะมีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ความแบบ เขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจความเจ็บปวด หรือว่าความมีเสน่ห์หรืออะไรก็ตาม แต่ว่า The Devil มันเป็นสิ่งเสพติดบางอย่างที่แบบว่าคุณและเขาจะแบบ ถ้าเจอกันแล้ว ว้าว จะมีบางสิ่งที่แบบ ทำให้ได้ต้อง ถอยห่างหรือนิ่งกันเกิดขึ้น มีบางสิ่งที่เป็นการหยุดนิ่งเพื่อฮีลใจเยียวยาความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ ใครบางคนในที่นี้เขาเคยผ่านความเสียใจเจ็บปวดแบบที่แบบ เหมือนหัวใจความรู้สึกของเขาอ่ะมันด้านชาหรือว่า stuck จะหยุดในความรู้สึกความ สัมพันธ์ในใจ ซึ่งอาจจะเป็นด้วยเบื้องหลังของความเสียใจหรือเจ็บปวดนะคะ อะไรที่แบบว่าโดนมันหนักมากๆนั่นเองคนคนนี้นะคะ Page of Cups เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้เช่นกัน หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าก็จะดูมีความอ่อนกว่าวัยหรือสมวัยหรือว่าแต่งตัวทันสมัยมีไลฟ์สไตล์ที่ luxury โดดเด่นและมีเสน่ห์ อาจจะชอบน้ำหอม ชอบดนตรีชอบแต่งตัวนะคะ หรือว่ามีความเรียบง่ายในการแต่งตัว มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่ตัวเอง ชอบร้องเพลง มีความเป็นศิลปะ อารมณ์ศิลปะศิลปิน ชอบธรรมชาติมาก ชอบอยู่กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาได้ด้วยตัวเอง ขอขยาย The Devil ขอขยาย The Devil The Fool คนคนนี้เป็นความรักครั้งใหม่ แล้วคนคนนี้มีความสุขในตัวเองมาก มีอิสรภาพมากๆ ชอบเดินทางชอบความท้าทาย ไม่กลัวสิ่งใด แล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะแสดงออก Friendly Happy มากๆนะคะ และเชื่อว่าคนคนนี้เป็น New Beginnings ของคุณ ถึงแม้เขาจะมีอะไรที่เจ็บปวด แต่เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ ขอขยาย Ten of Swords ขอขยาย Ten of Swords โอ้ ออกมาแล้ว The Emperor คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นผู้นำระดับ Boss Big Boss หรือว่า Supervisor อะไรแบบนี้นะคะ เจ้าของกิจการธุรกิจ โอ้โห The Chariot คนนี้อยู่ไกล แล้วก็ Ten of Pentacles ด้วยทุกคน คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณแตกต่างจากคุณ คนคนนี้เป็นนักธุรกิจหรือว่านักอสังหา หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การวางแผนเรื่องของการเงินเรื่องของการเงินการตลาด หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ success ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือว่าต้องเดินทางตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าเป็นคนที่ The Emperor ค่ะจักรพรรดินะคะ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อม เป็นคนที่มีความรับผิดชอบครอบครัวหน้าที่การงาน หรือว่าเป็นคนที่ โอ้โห คนคนนี้กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขามองความสัมพันธ์แบบครอบครัวจริงๆ การแต่งงานครอบครัวจริงๆ ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ใช่กับคุณจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีอำนาจดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูดีมีวาสนา <laughs> อะไรแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน ว้าว มากๆ ว้าวมากๆเลย คนคนนี้คือครอบครัวของคุณ เขาจะนำพาครอบครัวความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้กับคุณ เพราะว่าเขาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ นำการแต่งงาน นำข่าวดีโชคดี นำเซอร์ไพรส์ของขวัญมาให้กับคุณ รักดูแลนะคะ ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นคนที่ ควบคุมนิ่ง control แล้วก็เป็นคนมีความเป็นผู้นำที่เรียบเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีมากๆ รู้ว่าอะไร 1 2 3 4 รู้ว่าจะต้อง take action เมื่อไหร่อะไรยังไง รู้ว่าอะไรด่วน 1 ด่วน 2 ด่วน 3 นะคะ มีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีการมองที่การไกล แล้วก็มีความรับผิดชอบหนักแน่นอดทนสูงมากๆเลยนะคะ The Chariot คนไกล คนต่างชาติ ว้าว สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูว่า เขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณ เขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณ Four of Pentacles เขารักคุณนะคะ เขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ขอดูไพ่2ใบที่หงายมา ไพ่2-3ใบนี้ที่หงายมานะคะ Page of Swords The Lovers แล้วก็ The Moon เขาหวงแหนคุณหนักมาก ต้องบอกแบบนั้น ต้องบอกตั้งแต่ Four of Pentacles เกิดขึ้นเลย เขาหวงแหนคุณ เขาหวงแหนคุณ เขาจะรักคุณ ถ้าเขาเจอคุณแล้ว เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหน เขาติดตามคุณ The Lovers The Moon สอดส่องคุณว่าคุณมีใครไหม หึงหวงคุณ หวงแหนคุณ หมกมุ่นอยู่กับคุณนะคะ <laughs> มากๆเลย นี่คือสัญญาณของความรัก การตกหลุมรัก การควบคุม control พลังงานความรู้สึกของตัวเอง การที่คุณไม่อยากให้คุณเป็นของใคร ต้องการเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้น King of Cups เขารักคุณ เขาผูกพันกับคุณ เขาอยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากทำให้คุณภูมิใจ นะคะ สวยงามมากๆ เขาอยากเป็นที่รักของคุณคนเดียว นะคะ King of Cups คนคนนี้มี emotional อารมณ์ความรู้สึกลึกซึ้งที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเขาจะมีพลังงานของความรู้สึกของการปกป้องนะคะ แสดงออกพูดและความรู้สึกด้วยหัวใจในความรู้สึกลึกซึ้งของเขา และต้องการรักแท้ความลึกซึ้งมากๆ ต้องการความบริสุทธิ์ความรักความบริสุทธิ์ความห่วงใยความใส่ใจจากคุณ แล้วก็ต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขดูแลคุณเติบโตไปด้วยกันกับคุณทุกคนสวยงามมากๆเลย ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทุกคน ทุกคนกำลังได้เลือกได้ตัดสินใจในความรักคนรัก เพราะว่าคุณกำลังได้เชื่อมโยงพลังงานความรักความผูกพันของรักนิรันดร์ที่คุณกำลังรู้สึกและได้เรียนรู้บริบทบทบาทใหม่ของความรัก เพื่อนำไปสู่รักนิรันดร์และครอบครัวอุดมสมบูรณ์เสริมส่งเสริมกันและกันในความรักความสัมพันธ์ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ